คำเตือน วิดีโอรีวิวโมเดลที่ท่านจะได้รับชมต่อจากนี้ บางครั้งอาจจะมีมุกที่มีคำไม่สุภาพเล็กน้อย เพื่อความสนุกมันฮาของผมเอง ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยความหวังดีจาก ToySfriend และยินดีต้อนรับทุกท่านที่ชื่นชอบโมเดลเหมือนกัน ถ้าทุกท่านรับทราบและชอบการรีวิวที่เป็นกันเองก็ไปรับชมเลยครับ โอ๊ยกัดลิ้น
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวแก๊งเพื่อนของเล่นทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ToySfriend รายการที่จะมารีวิวโมเดลต่างๆเท่าที่เราจะหามาได้นะครับ โดย อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วเนาะที่ผมจะมารีวิวโมเดลกันดั้ม ใน อี พี นี้ผมก็จะมารีวิว High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับกันดั้ม barbatos เป็นเครื่องประจำตัวของมิคาสกิออกัสพระเอกของเรานั่นเอง กันดั้ม barbatos เป็นกันดั้มจาก Mobile Suit Gundam ironbloodedorphans นะครับเป็นตัวหลักนะที่โผล่ออกมา โดยก่อนที่เราจะไปดูรีวิวกันเนี่ย ผมก็จะทำการแนะนำประวัติความเป็นมาของกันดั้ม barbatos นะครับ ให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน ผมก็จะพยายามไม่ spoil นะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆที่ยังไม่เคยดูหรือยังไม่เคยอ่านเนาะ เกิดสนใจแล้วเวลาไปดูเนี่ยจะได้แบบสนุกกับเนื้อเรื่องมากยิ่งขึ้นเนาะ เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปฟังประวัติความเป็นมาของกันดั้ม barbatos กันเลยดีกว่าครับ กันดั้ม barbatos นะครับปรากฏตัวครั้งแรกใน Mobile Suit Gundam ironbloodedorphans นะครับออกแบบโดยคุณนาโอฮิโร่วาชิโอะนะครับผู้ซึ่งเคยออกแบบกันดั้มโทเน่ใน Mobile Suit Gundam ดับเบิลโอนั่นเอง เหมือนกันดั้มไบเอลเลยนะครับ ใช้โครงสร้างแบบกันดั้มเฟรมมีรหัสประจำเครื่องคือ ASW-G ศูนย์แปด นะครับกันดั้ม barbatos เป็น mobile suit ต่อสู้ระยะประชิดนะครับ มีความสูงโดยรวม สิบแปด เมตร มีน้ำหนัก ยี่สิบแปดจุดห้า ตันนะครับ เกราะเป็น Nano Laminate Armor นะครับ ขับเคลื่อนโดยใช้พลังงานจาก A-Hub Reactor นะครับจำนวน สอง ตัวนะครับที่ติดตั้งอยู่ภายในกันดั้มเฟรมนั่นเอง ระบบที่ใช้ในการขับเคลื่อนก็คือระบบอารยวิญญาณ System นะครับหรือว่ายาน แปด นั่นเอง ผู้ครอบครองก็คือ tekkadan นะครับ มีนักบินคือมิคาสกิออกัสพระเอกของเรานั่นเองนะครับ มากันที่อาวุธและส่วนเสริมของกันดั้ม barbatos กันเลยดีกว่าครับ ในที่นี้ผมจะพูดถึงแค่อาวุธและส่วนเสริมที่ใช้ตั้งแต่ First Form ถึง Fourth Form นะครับ ก็คือตั้งแต่ฟอร์มที่หนึ่งถึงฟอร์มที่สี่ นั่นเอง อย่างแรกก็คือ mace หรือกระบองเหล็กนะครับ ที่ดูเหมือนหอกขนาดใหญ่ซึ่งสร้างจากโลหะแบบเดียวกับที่ใช้สร้างโครงสร้างของกันดั้มเฟรมนั่นเอง มีพลังทำลายที่สามารถทำลายเกราะ Nano Laminate Armor ของ mobile suit ได้นะครับ โดยการทุบเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แล้วก็ที่ปลายด้ามเนี่ยยังมีลิ่ม pile bunker นะครับติดไว้ที่ส่วนหัวของกระบอง ด้ามจับสามารถยืดหดได้ แล้วก็สามารถเก็บไว้ที่ sub arm ด้านหลังได้นะครับ ต่อมาก็คือ Long Sword นะครับหรือว่าดาบยาวที่มีรูปร่างเหมือนดาบคาตานะนะครับสร้างขึ้นภายในโรงงานของเทวัสนะครับที่ไซเซทำจากโลหะแบบเดียวกับที่ใช้สร้างโครงสร้างของกันดั้มเฟรมนะครับในขณะที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยดาบนี้ก็จะเก็บไว้ที่ sub arm ที่ด้านหลังเหมือนกันนะครับต่อมาคือเกราะแขนนะครับเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับในตอนที่ค้นพบ barbatos นั่นเอง หลักฐานยังไม่แน่ชัดนะครับว่าอาจเป็นอุปกรณ์สับเปลี่ยนดั้งเดิมของ barbatos หรือว่าอะไรยังไงนะครับ ต่อมาคือปืน smoothbore gun นะครับ ปืนลำกล้องเรียบลำกล้องขนาด สามร้อยมิลลิเมตรนะครับ ซึ่งถ้ายิงในระยะประชิดเนี่ยสามารถทำลายเกราะ nano laminate armor ได้เลยนะครับ และก็ยังมีปืนกลติดเสริมไว้ที่ด้านล่างของกระบอกปืนด้วยนะครับ ต่อมาคือกรงเล็บไวคอนะครับที่ยึดมาจากชวาเบเกตนะครับนำมาติดตั้งไว้ที่แขนแทนเกราะส่วนแขนที่ถูกทำลายไปแล้วนั่นเอง โดยชื่อของ barbatos เนี่ยเป็นชื่อของปีศาจที่ถูกระบุอยู่ในตำราเวทกุญแจย่อยของโซโลมอนนะครับบทอัคกอเทียเหมือนไบเอลเลย โดยในตำราเนี่ยระบุว่า barbatos นะครับเป็นปีศาจตนที่ แปด เป็นดยุคแห่งขุมนรกนะครับเขาปกครองนรกแดนใต้และมีปีศาจในอานัตถึง สามสิบ กองนะครับ เขาสามารถพูดคุยกับสัตว์ได้ สามารถบอกอนาคตได้ และทำให้สหายและผู้ปกครองคืนดีกันนะครับ และสามารถนำพาผู้คนให้พบสมบัติที่ถูกพรางไว้ได้ด้วยอาคมด้วยนะครับ เขามีราชาอยู่อีก สี่ ตนเป็นสหายนะครับ ซึ่งช่วยบังคับบัญชากองทัพปีศาจของเขา ชื่อของเขานะครับมาจากภาษาลาตินคำว่าบาบาตุสนะครับ ซึ่งมีความหมายว่าปราชญ์ผู้เฒ่าคาวยาวแห่งขุมนรกนั่นเอง กันดั้ม barbatos นะครับ เป็นหนึ่งในกันดั้มเฟรมที่เหลือรอดมาจากยุคสงครามหายนะเมื่อ สามร้อย ปีก่อนนะครับ กันดั้ม barbatos ถูกค้นพบที่ทะเลทรายบนดาวอังคารนะครับ ถูกค้นพบโดยมารูบาอาเคประธานของบริษัทรักษาความปลอดภัย ซี จี เอส โดยส่วน cockpit เนี่ยพังเสียหายนะครับ จึงไม่สามารถนำมาใช้ต่อสู้ได้ แต่เนื่องว่าเตาปฏิกรณ์ A-Hub เนี่ยยังทำงานอยู่นะครับ จึงได้ถูกนำมาเก็บไว้ที่ชั้นใต้ดินของฐาน และใช้เป็นแหล่งจ่ายพลังงานให้ฐานนะครับ ซึ่งมารูบานั้นเนี่ยตั้งใจว่าต่อไปเนี่ยอาจจะขาย barbatos นะครับ จึงไม่ได้สนใจที่จะซ่อมแซม จนกระทั่งเมื่อฐานของ ซี จี เอส เนี่ยถูกโจมตีโดยการาฮอนนะครับ มิคาสกิออกัสจึงได้ขึ้นบังคับกันดั้ม barbatos นะครับ เพื่อออกมาต่อสู้กับ mobile suit ของฝั่งการาฮอนนั่นเอง โดยนำ cockpit ของ Mobile Worker นะครับมาใช้แทนนั่นเองครับ มาดู barbatos ในฟอร์มต่างๆ กันเลยดีกว่าครับ ผมจะพูดตั้งแต่ First Form ถึง Fourth Form นะครับ ส่วน Fifth Form กับ Sixth Form เนี่ยผมจะเอาไว้พูดในคลิปต่อๆไปเนาะ มาเริ่มกันที่ First Form นะครับ barbatos ในร่างนี้เนี่ยคือร่างที่ถูกค้นพบในทะเลทรายของดาวอังคารนะครับ หลังจากสงครามเมื่อ สามร้อย ปีก่อน โดยไม่มีเกราะไหล่นะครับ แล้วก็ตรงส่วนของ cockpit เนี่ยพังเสียหายนะครับ และเนื่องด้วยการบำรุงรักษาที่ต่ำมากนะครับทำให้สมรรถนะของหุ่นเนี่ยตกลงจากเมื่อ สามร้อย ปีก่อนเป็นอย่างมากเลยนะครับ ต่อมา Second Form โดยฟอร์มนี้เนี่ยโดยรวมจะเหมือนฟอร์มแรกเลยนะครับ แต่จะติดตั้งเกราะไหล่จาก อี บี ศูนย์ หก Gate นะครับที่ยึดมาได้จากการต่อสู้ ชุดเกราะไหล่นี้เนี่ยมีสีขาวและสีน้ำเงินนะครับ เพื่อทำให้เข้าชุดกับตัวเครื่องนั่นเอง ต่อมา Third Form นะครับ โดยร่างนี้เนี่ยไม่ค่อยแตกต่างจากร่างสองมากนักนะครับ โดยหลังจากการต่อสู้ที่สถานีวงโคจรต่ำของดาวอังคารเนี่ย ก็ได้นำกรงเล็บไวคอนะครับที่ยึดมาได้จากชวาเบเกสมาติดตั้งแทนในส่วนที่เสียหายนั่นเองนะครับ ต่อมา Fourth Form นะครับ โดยฟอร์มนี้เนี่ยมีรูปแบบใกล้เคียงกับรูปแบบดั้งเดิมของ barbatos เมื่อ สามร้อย ปีก่อนนะครับ ได้รับการซ่อมแซมและยกเครื่องใหม่โดยช่างเทคนิคของเทวาสนะครับที่ฐานไซเซทำให้สมดุลน้ำหนักของเครื่องเนี่ยมีความเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อัตราการทำงานของเตาปฏิกรณ์ เอ ฮับ ทั้งสองเครื่องเนี่ยยังเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ส่วน limiter ของระบบยาน แปด นั้นก็ถูกปรับให้สูงขึ้นนะครับ เพื่อให้เข้ากับมิคาสกิโดยเฉพาะทำให้คนอื่นนอกจากมิคาสกิเนี่ยไม่สามารถขับ barbatos ได้นะครับ หลังจากได้รับการยกเครื่องใหม่เนี่ยสมรรถนะของกันดั้ม barbatos นะครับจึงสูงขึ้นจนใกล้เคียงกับเมื่อ สามร้อย ปีก่อนเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติความเป็นมาของกันดั้ม barbatos ถ้าผมขาดตกบกพร่องอะไรเพื่อนๆก็คอมเมนต์แจ้งได้เลยนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะ ต่อไปนะครับเราไปฟังรีวิวกันเลยดีกว่าครับ เรามาดูรายละเอียดต่างๆกันต่อเลยดีกว่าครับ นี่นะเริ่มจากกล่องกันก่อนเลย นี่หน้ากล่องก็จะเป็นกันดั้ม barbatos นะครับ แล้วก็มุมล่างขวาเป็นโลโก้บันไดเนาะ ด้านบนซ้ายก็จะเป็นไฮเกรด ironbloodedorphans นะครับ นี่ก็จะเป็นชื่อซีรีส์เนาะ Mobile Suit Gundam ironbloodedorphans นะครับหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ สเกลโมเดลกันดั้ม barbatos นะครับบันไดสปิริตสองปี สองพันสิบห้า เนาะ Made in Japan ด้านล่างกล่องเป็น acting ลูกเล่นต่างๆของเขา ด้านข้าง เหมือนหน้ากล่องเลยด้านข้าง เห็นไหมสองข้างเลยนะด้านข้างอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นยับคำเตือนเหมือนเดิมสำหรับเด็กอายุ แปด ปีขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามีชิ้นส่วนขนาดเล็บนะ ขนาดเล็บขนาดเล็บจริงๆ <laughs> ขนาดเล็กนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปนักบินและมิคาสกิออกัสนะข้างล่างกล่องก็ไม่มีอะไรแล้ว มันกระดาษเทาเหมือนเดิม ก็หมดแค่นี้ครับสำหรับกล่อง เราไปต่อที่คู่มือกันเลยดีกว่านะครับ นี่คู่มือ ก็จะมีบอกประวัตินะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน <laughs> แล้วก็มีข้อมูลของกันดั้ม barbatos นะครับ การลูกนักบิน มิคาสกิออกัส นี่เลยคนนี้นะครับ นี่ด้านต่อมาก็จะเป็นอาวุธนะครับ อาวุธต่างๆเนาะนี่ของเขาลูกเล่น การจัดท่า โค้ดสี นี่ครับ ข้างในก็บอกจำนวนแผงเหมือนเดิมกับวิธีการต่อการตัดเกรดต่างๆเนาะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ หมดแล้ว แผงก็ให้มาทั้งหมด สามแผงใหญ่นะครับ แล้วก็มีแผงเล็กอยู่สี่แผงเนาะหมดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นหน้าสีนะ หมดแล้วสำหรับคู่มือ เราไปดูรายละเอียดต่างๆของตัวหุ่นกันต่อเลยดีกว่าครับ มาดูรายละเอียดกันต่อนะครับ นี่ เริ่มที่ใบหน้าเขาแบบนี้เลย มันจะ มืดหน่อยนะครับ เงามันจะตกเพราะว่าเขาเขายื่นมาด้านหน้าแบบนี้เนาะนี่ เนาะ ส่วนเขาเขานี่ ไม่แหลมนะครับ เพราะว่าเขาทำมาแบบ ให้โค้งมนเนาะ เพื่อที่ว่าเวลาแบบประกอบเนี่ยจะได้ไม่ทิ่มมือเนาะ มันก็จะลบความแหลมออกไป แต่เราสามารถ ตะไบออกได้นะครับ ตะไบออกให้มันแหลมได้ แล้วก็สติกเกอร์ นี่หน้าหน้าอกเป็นสติกเกอร์ ไหล่เหมือนกัน หลุดแล้ว เห็นไหม หลุดง่ายนะครับ สองข้างเลย ไม่เหมือนของบาเอลนะครับ ของบาเอลเนี่ยเขาจะติดไว้ด้านข้างในเนาะ ด้านข้างใน แล้วก็ประกอบชิ้นส่วนเนี่ยทับลงไปอีกทีหนึ่ง มันก็จะไม่หลุดแบบนี้เนาะ นี่เขาให้มันติดเพียวๆเลยข้างนอก ขานี่ก็เหมือนกันครับ สติกเกอร์เหมือนกัน ชิ้นสีเหลืองเนี่ยแยกสีมาให้ กับชิ้นสีแดงตรงเป้าเขาเนี่ย สีเหลืองตรงกระโปรงด้วย นี่เห็นไหมครับ แยกสี ข้างล่างนี่มีสติกเกอร์อีก หนึ่งจุด นี่ ปุ๊บติดแล้ว <laughs> ขยับลงยากเนาะ แล้วก็ thruster สีแดงกับสีดำเนี่ยไม่ได้แยกสีเหมือนกันนะครับ เป็นสติกเกอร์เนาะ ชิ้นนี้สองชิ้นนี้เนี่ยสีดำตรงเนี้ย เป็นสติกเกอร์ เขาไม่ได้แยกสีมาให้ ด้านหลังเปิดโล่งนะครับ ผมเอา backpack ออกเนาะ เดี๋ยวผมจะ ประกอบให้ดูอีกทีนึง เห็นโครงในนะครับ ชัดเจน ด้านหลังเขา ขา สติกเกอร์เหมือนกัน ตรง thruster ตรงขาเขา นี่เป็นสติกเกอร์ แปะยากเลยนะครับ ตรงนี้ต้องพับลงมาเนาะ มันก็จะไม่เนียนนะ ผมว่า ถ้าแบบใครอยากแบบให้มันดูดีดูเนียนอย่างนี้ ผมว่าทำสีนะ แนะนำให้ทำสีเลย HG เนี่ย ผมเห็นภาคนี้เนี่ย HG ภาคนี้เนี่ย ผมเห็นคนทำสีสวยเยอะนะครับ ลวดลายมีมาให้แบบ นิดนึงเนาะ ตรงเกาะไหล่เขาก็ไม่ได้แยกสีเหลืองมาให้นะครับ ตรงนี้ นี่ เขาไม่ได้แยกสีมาให้ เห็นไหม จริงๆต้องเป็นสีเหลืองเนาะ ขา มีแยกสีแดงมาให้ ครับ ก็ไปดู backpack กันต่อครับ นี่ มาที่ backpack นะฮะ ตรงนี้เป็น ตัวจับอาวุธเขานะฮะ สีดำตรงนี้ แล้วก็สติกเกอร์ thruster สีดำเนี่ย เป็นสติกเกอร์สีขาวมาแปะไว้นะครับ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะ แต่จริงๆเนี่ย สีขาวมันคนละโทนกับสีขาวพลาสติกตัวนี้เลยนะครับ สติกเกอร์ที่เขาให้มาเนี่ย สีมันจะขุ่นๆหน่อยเนาะ ในกล้องอาจจะไม่เห็น นี่ ก็มาดูของแถมอื่นๆ ตัวนี้เป็นแขนกลนะครับ ที่ใช้เล่นกับ backpack เขานะ มีตัวสั้นกับตัวยาว เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะฮะ ว่ามันจุดขยับอะไรยังไง แล้วก็มีดาบ คาตานะเนาะ ดาบคาตานะ แล้วก็ กระบอง นี่ ยืดหดไม่ได้นะครับ ยืดหดมันในเรื่องไม่ได้ แล้วก็แขน ให้มาแถมหนึ่งข้าง ติดเกาะมาเหมือน First Form เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะฮะ นี่ เป็นแบบนี้เนาะ เหมือน First Form แล้วก็ถอดแขนเขาออกนะครับ ถอดแขนเขาออก ถอดแขนเดิมเขาออกนะ นี่ เอ้ย หลุด backpack หลุดแล้ว หลุดง่ายมากเลยนะครับ ระวังนะครับ ของผมหลุดง่ายมาก ไม่รู้ว่าของเพื่อนๆจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าเนาะ หลุดง่ายมากของผม นี่แขนเก่าเขา นี่ครับ ถอดมือ แล้วก็เอาแขนอีกข้างหนึ่งมาใส่แทนนะครับ ย้ายมือมา แค่นี้เอง ถอดกอไหล่ออกก็เป็น First Form แล้วครับ ก็หมดแล้วครับสำหรับรายละเอียด เราไปดูจุดขยับกันต่อเลยดีกว่าครับ มาดูจุดขยับกันต่อเลยนะครับ นี่ เริ่มกันที่หัวก่อนเลย หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา แบบนี้เลย หมุนได้รอบนะครับ ก้มลง ประมาณนี้ นี่ เงยขึ้น ประมาณนี้ นี่ครับ ก้มลงได้เยอะอยู่ ก้มลงได้เยอะอยู่ นะครับ ก็เกาะไหล่เขา เปิดขึ้นแบบนี้ได้ เปิดขึ้นเปิดลงได้ ครับ แขน งอขึ้นได้ประมาณนี้ ขึ้นเยอะกว่านี้ มันจะติดหัวเขาละ เนี่ยเห็นไหม จะติดหัวเขา ก็ข้างในเป็นจอยอีกตัวหนึ่งนะครับ มีสองช่วงเนาะ นี่ แขนขยับได้สองช่วง นี่ก็งอได้อีก ปึ๊บ แบบนี้อีกทีนึง แล้วก็ต้นแขนหมุนได้นะครับ สามร้อยหกสิบ องศา ปึ๊บ แบบนี้เลยเนาะ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา นี่ ติดนิดนึงครับ ติดนิดนึง แต่ว่าเวลาเราจัดท่าเราก็ไม่ได้ขยับเยอะขนาดนั้นเนาะ แขน นี่ งอตรง เหยียดตรงได้แบบนี้ นะครับ แล้วก็ปึ๊บ งอขึ้นแบบนี้ นี่ งอขึ้นได้เยอะ ปึ๊บ เหยียดตรง หมุนข้อมือได้ สามร้อยหกสิบ นะครับ หมุนข้อมือได้ สามร้อยหกสิบ เลย ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นลงนิดนึง หมุนนิดนึง ได้แบบนี้ เนาะ ก็ มาดูช่วงอกกันต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะครับ ช่วงอก ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้นลงในนิดนึง ก็จะหลวมๆหน่อยนะครับ แบบนี้เลย หลวมๆแบบนี้เลย เป็นเกือบทุกตัวเลยครับ ภาคนี้ วงในข้างในเขาจะขยับได้ช่วงหน้าอกเนาะ แล้วก็ช่วงเอว ยกแขนขึ้นก่อน ปึ๊บ หมุนได้เยอะนะครับ หมุนได้เยอะ สามร้อยหกสิบ เลย รอบ ขยับขึ้นลงได้นิดนึงนะครับ เอว เอวเขาขยับขึ้นลงได้นิดนึงเนาะ แล้วก็บวกกับหน้าอกเนี่ย มันจะก้มได้เยอะมาก เนาะ ข้างนี้ กระโปรง กระโปรงหน้าเปิดได้เยอะมาก นี่ เปิดขึ้นมาได้แบบนี้เลย เห็นข้างในเลยนะครับ เขาชิ้นส่วนที่เขาแยกสีมาให้เนาะ แล้วก็ thruster thruster ขึ้นลง เดี๋ยวหมุนแขนไปด้านหลังก่อน จะได้เห็น ขึ้นลงได้แบบนี้ thruster เขา แบบนี้นะครับ หมุนไปด้านข้างได้แค่นี้ เพราะมันติดกระโปรงหน้ากับกระโปรงหลังแล้ว กระโปรงหลังเขาไม่สามารถขยับได้นะครับ กระโปรงหลังไม่สามารถขยับได้ หมุนได้ประมาณนี้ แค่นี้แหละ ขา เหยียดตรงแบบนี้ได้ ประมาณนี้ นี่ มันจะติดแล้ว ติด thruster นะครับ กับกระโปรง จะได้ไม่เยอะเท่าใบเอวนะ เท่าที่สังเกตดู ก็งอขาสองจังหวะ บึบ อย่างนี้ แล้วก็ บึบ อย่างนี้นะครับ เหมือนกันเลย เหมือนใบเอวเลย สองจังหวะ บึบ บึบ อย่างนี้เนาะ งอได้สองจังหวะ ก็ เหยียดขา กางขานะครับ ตัวใบเอวผมไม่ได้ทำให้ดูเนาะ กางได้แบบนี้ ก็คงไม่มีใครกางแบบนี้แน่นอนนะครับ <laughs> มันจะดูแปลกๆเนาะ ถ้าทำแบบนี้ อ่ะ มาดูปลายเท้ากันต่อ ดูที่เท้า ปลายเท้าขึ้นลงได้ ปลายเท้านะครับ ขึ้นลงได้แบบนี้ นี่ แล้วก็ช่วงนี้ข้อเท้าเขา ขยับได้เหมือนกัน ตรงนี้เปิดได้นะครับ ที่เท้าเขาเปิดขึ้น ขยับขึ้นขยับลงได้ เปิดเพื่อที่ว่างอเท้าขึ้นอย่างนี้ แต่เราคงไม่ต้องงอขึ้นเยอะอย่างเงี้ย มันจะแปลกๆเนาะ อย่างว่า แล้วก็หมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ ข้อเท้าเขา แต่ว่าอาจจะหมุนแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่า ติดส้นเท้าเขาด้วยแหละ ขาพลิกได้เหมือนเดิมนะครับ ทางนี้ขาพลิกได้เนาะ <laughs> ทีนี้เราไปดู thruster กันต่อเลยดีกว่าครับ มาตอนที่ backpack ด้านหลังครับ นี่ ตัว thruster เงยขึ้นได้ประมาณนี้นะครับ ขึ้นลงได้แบบนี้ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ย มันสีสติกเกอร์สีขาวตรง thruster เนี่ย มันจะขุ่นนะครับ เป็นสติกเกอร์นะ ตรงนี้นะ มันจะสีคนละเฉดกับสีขาวคนละเฉดกับตัวพลาสติกตรงนี้นะครับ ในกล้องไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อมาประกอบเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันสีต่างกัน ก็ขยับขึ้นลงได้ประมาณนี้นะครับ เวลาเก็บอาวุธหมุนได้ ก็ไม่รู้จะหมุนทำไมนะ <laughs> นี่เวลาเก็บอาวุธ ติดเข้าไปปึ๊บ จะอยู่แล้วแบบนี้ ครับ ข้างหนึ่ง นี่ ก็จะอยู่แบบนี้ เนาะ แล้วก็สามารถถอดออกมาได้ นี่ครับ ถอดออกมาเล่นกับตัวนี้ นี่ ที่ผมบอกไว้ตอนต้น ก็ปุ๊บ เอาไว้ใช้ทำอะไร มันจะมีปืน Smooth Ball Gun ครับ มันจะเอาไว้ช่วยถือได้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลย แล้วก็ แขนหนึ่งข้าง นี่ เป็นฟอร์มแรกนะครับ เหมือนแขนที่ติดมากับตัวเลย ขยับขึ้นลงได้เหมือนกันเนาะ ไว้ให้เรามาเล่นเปลี่ยนเป็นฟอร์มแรกนะครับ ลักษณะ เกาะของที่ติดอยู่ เฟรมที่ติดอยู่เนี่ย จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าขยับอะไรได้เหมือนกันหมด ขยับอะไรได้เหมือนกันหมดเลย เนาะ ก็หมดแล้วครับสำหรับจุดขยับ ก็ไปฟังความรู้สึกกันต่อเลยดีกว่าครับ ความรู้สึกของผมนะครับ ผมว่ามันโล่งๆนะครับ โล่งๆแต่ดี ไอ้ที่ว่าโล่งๆแต่ดีก็คือ ผมว่าเวลามันยืนเนี่ย มันยืนแล้วมันไม่เอียนล้มไปด้านหลังนะ เหมือนตัวอื่นๆนะ มั่นคงดี ยืนแบบโดยไม่ใช้ action base ช่วยได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ การจัดท่าอะไรเงี้ย ผมว่าโอเคเลย อาจจะมีบางท่าเนี่ยที่ว่าจัดไม่ได้แบบ อย่างเช่นเอากระบองขึ้นไปบนหัวเนี่ย ยกเหมือนจะทุบอย่างเงี้ย ถ้าจับสองมือเนี่ยจับไม่ได้นะครับ ผมลองแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นมือเดียวเนี่ยได้เนาะ อันเนื่องด้วยแบบมันติดเกาะชิ้นส่วนไหล่อะไรแบบนี้ด้วยแหละ ผมว่า แล้วจุดขยับเนี่ยอาจจะมีติดๆอยู่ เอ่อ ตรงช่วงขาด้วยนะครับ ที่ว่าติดตรง thruster กับกระโปรงหน้านะ มันก็เลยแบบ ดูเหมือนยกขาได้ไม่สูงเท่าไบเอลนะ ผมว่าไบเอลเนี่ยยกขาได้สูงกว่านะ แล้วก็เสียดายตรงช่วงไหล่เขาที่ว่ามันแยกสีไม่ได้เนาะ ที่ว่าตรงช่วงเกาะไหล่มันจะเป็นมีชิ้นส่วนสีเหลืองด้วย ผมก็เสียดายตรงนี้ไป สติกเกอร์มีบางจุดก็ไม่เหมือนไบเอลที่ว่าไบเอลเนี่ยจะแปะไว้ข้างในแล้วประกอบชิ้นส่วนเนี่ยทับลงไปอีกทีนึง ทำให้แบบมันหลุดออกมาไม่ได้ง่ายๆเนาะ แต่เนี่ยคือทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันจะลอกหลุดออกมาแบบของผมที่เห็นในคลิปเลย คือมันจะหลุดง่ายมาก บางจุดเนี่ยแปะสติกเกอร์ยากมากนะ อย่างตรง thruster ที่เท้าเนี่ยมันมีพื้นที่นิดเดียวเองอะ่ะ เราต้องแบบค่อยๆพับลงไปนะ แล้วก็ส่วนเสริมเนี่ย part เสริมอาวุธต่างๆเนี่ยให้มาผมว่าโอเคเลยนะ ทั้งดาบทั้ง mace ที่เป็นอาวุธหลักเขา แล้วก็มีแขนกับเกราะแถมมาให้ด้วยหนึ่งข้าง แล้วสามารถถอดเกราะไหล่ออก แล้วก็เอาแขนที่แถมมาเนี่ยใส่เข้าไปทำให้กลายเป็น First Form ได้ด้วยนะ ผมว่าอันนี้ก็ดีเลย ก็หมดแล้วครับสำหรับความรู้สึกของผม แล้วก็เหมือนเช่นเคยเลย ขอฝากช่อง ToySfriend นะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยเนาะ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ กด Subscribe กดแชร์เนาะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ คลิปต่อไปจะมารีวิวกันดั้มตัวไหนอะไรยังไงก็คอยติดตามชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ